เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ชีวิตทำหน้าที่ได้อย่างงดงาม ทุกท่านสวย
มาโซนนี้เป็นร้านค้าครับพี่น้องนี่ครับ
ได้อย่างพร้อมเพรียง
ด้านนี้เป็นร้านค้าครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นบ้านฝรั่งครับอ๋อตีทองวันนี้ คนมาเป็นแสนนะครับวันนี้คนหลั่งไหลมาเที่ยวงานย่าโมครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ปีนี้สุดยิ่งใหญ่ครับปีนี้นะครับ นะครับด้านนี้คนก็หลายครับครับ
เรายังมี
ป๊าดน้องครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
ถ่ายรูป กับบรรยากาศของงานเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ช่วงระยะเวลาที่ยาวนานอย่าลืมนะครับคืนนี้เรามีงานฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีไปจนถึงวันที่สามเมษายน
โอ้โห วันนี้ คนมาเป็นแสนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาทุกคนเดินชมภาพบรรยากาศตามบูธขายของนะครับ ด้านหน้าก็เป็นฝรั่งครับด้านหน้าครับ <laughs> ก็มาเที่ยวเมืองไทยครับมาเที่ยวงานย่าโมครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับพี่น้อง ตรงกลางก็เป็นมองนังกินข้าวครับนี่ครับ เราจะไปด้านไหนก่อนไปซ้ายไปขวาไปซ้ายดีกว่าอ๋อไปขวาดีกว่า คนเยอะซะเหลือเกินวันนี้โอ้โห เป็นพวกข้าวปุ้นครับพี่น้องเป็นนมจีนครับนี่ครับ ก็มีพวกเวทีดนตรีต่างๆนะครับของแต่ละอำเภอนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ มีลำบวงสรวงเปิดงานจุดพลุโชว์โดรนแปรอักษรครับ แต่โซนนี้ก็เป็นโซนขายของขายอาหารครับ นี่ครับพี่น้อง เจ้าเน่งอันนี้นะครับร้านอาร์ติเทลครับ ฮอตโซคู ทางเมืองย่าครับ อันนี้สเต็กครับอันนี้ ด้านนี้เป็นสเต็ก ลูกหลานย่าโมเนาะก็ลั่งไหลมาเที่ยวงานลั่งไหลมาก้าวใบขอพรจากย่าครับ งานย่าโมก็มีสิบสองวันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมีนาคมฮอดวันที่สี่เมษายนสองห้าหกแปดครับ ก็สิบสองวันสิบสองคืนนะครับ ร้านข้าวเหนียวหมูทอดด้านนี้นะครับ ข้าวเหนียวหมูทอดด้านนี้ คนมากกันหลาย คนกลับกันหลายครับพี่น้องนี่ครับ นี่ป้าดนี่ครับเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ เอ่อตรงข้ามก็เป็นร้านขายของเนาะนะครับ ตอนนี้ไหลไปกันตอนนี้ไหลปานสงกรานต์ <laughs> ปานสงกรานต์สีลมครับ <laughs> โอ้โห ลูกหลานย่าโมหลั่งไหลมาด้วยแรงศรัทธาครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย เป็นทอดมันโบราณด้านนี้ครับเป็นทอดมันโบราณครับหอมหอม ตอนนี้อยากกินผัดหมี่โคราชครับตอนนี้ มาเมืองย่าเราก็ต้องกินผัดหมี่เนาะหมี่โคราชนะครับ ร้านผัดหมี่อยู่ไหนเอ่ย ด้านซ้ายมือก็เป็นหอนาฬิกาแล้วก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตครับ วันนี้วันแรกเนาะวันนี้พี่เสกโลโซมาวันนี้ วันนี้วันแรกพี่เสกโลโซมานะครับ ร้านห่อหมกทะเลย่างอ่าวมะนาวครับด้านนี้ครับ ร้านขายน้ำครับด้านนี้ ร้านตุ้งแช่ตุ้งแช่ด้านนี้นี่ครับ ห่อหมก ทะเลย่างอ่าวมะนาว ต่อไปก็เป็นตุ้งแช่ ตุ้งแช่คืออะไรเอ่ย ร้านตุ้งแช่ ฟองเต้าหู้ทอดเผือกข้าวโพดบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง มาหากินข้าวแลงเนาะนี่ครับ มากราบไหว้ขอพรจากย่าแล้วก็มาหากินข้าวแลงครับนี่ครับ ลูกชิ้นปิ้งนายพลครับ ลูกชิ้นปิ้งเนาะนายพลครับ นายพลไม่ใช่ลุงพลนะครับ <laughs> ไม่ใช่ลุงพลบ้านกกอกนะครับ ร้านไส้กรอกอีสานนี่ครับพี่น้อง วันนี้คิดว่าคนเป็นแสนนะครับวันนี้ หลั่งไหลมาทำบุญหลั่งไหลมาเที่ยวงานนะครับ ร้านกระเพาะปลาคุณแม่ด้านนี้น่ากินมากครับนี่ครับพี่น้องหอมหอมครับนี่ครับ โอ้โหร้านกุ้งแช่น้ำปลาครับด้านนี้ ร้านเยลลี่ ครับ ทางเมืองย่าเนาะ แต่ด้านตรงข้ามไม่ขอไปนะครับคนหลายซะเหลือเกินเรามาด้านนี้ดีกว่า ก็ขอเชิญอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี เด้อขอเชิญมาเที่ยวงานย่าโมนะครับ นี่แมงทอดครับ ร้านแมงทอดนี่ครับพวกที่ล้อดักแด้แมงกระซ่อนครับนี่ครับ ตอนนี้ ยังมาไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ นี่ครับร้านอะไรเอ่ย ร้าน ซูชิครับ ทางเมืองย่า ด้านพื้นก็เป็นคลองน้ำเนาะเป็นคลองอยู่ข้างศาลากลางนะครับ ก็มีซุ้มไฟครับด้านนี้เป็นซุ้มไฟเป็นอุโมงค์ไฟนะครับด้านนี้นี่ครับ เรามาด้านนี้กันดีกว่า ตอนนี้ก็กำลัง sound check ครับ เพราะว่าคืนนี้พี่เสกโลโซมาครับคืนนี้ อันนี้เป็นมี่อ่อนสอดไส้ครับ โอ้โหหมูย่อไส้อั่ว น่ากินมากครับเฉาก๊วยโบราณด้านนี้นะครับเฉาก๊วยโบราณ ไก่ย่างห้วยแถลงครับ สะพานข้ามคูเมืองด้านนี้ โอ้โห คึกคักจริงๆ ร้านลาบหมูทอดครับ ร้านกะหรี่ปั๊บบ้านคุณย่าครับ ตอนนี้เบานัดมองหาผัดหมี่โคราชครับตอนนี้อยากกินผัดหมี่โคราชครับ มาโคราชเราก็ต้องกินผัดหมี่โคราชนะครับวันนี้ ร้านมันป่าญี่ปุ่นโลตีอินเตอร์พี่ไม้ร้านนี้นะครับโลตี หมูไส้กรอกครับ ไอติมหลอดส้มตำ นี่ร้านผัดหมี่โคราชมาเจอแล้วครับ มาเจอแล้วครับแต่เกลี้ยง โอ้โห หมดเรียบร้อยเกลี้ยง หมี่โคราช ก็คงมีหลายร้านนะครับคิดว่านะครับ ร้านนี้ขายเกลี้ยงครับหมี่โคราช เราเดินต่อไปกันดีกว่า คิดว่าน่าจะมีร้านต่อไปนะครับผัดหมี่โคราชครับ วันนี้ต้องกินให้ได้นะครับวันนี้ <laughs> อุตส่าห์มาไกลนะพี่น้องอุตส่าห์มาจากกรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับ หอยทอดเมืองย่า บ้านตากยายส้มตำครับส้มตำบ้านตากยายนี่ครับ ร้านยายน้อย ยายน้อย ขนมจีนประโด คืออะไรเอ่ยประโด นี่ครับ ไล่ปากช่อง บางคนก็ลงไปกินตามใน
ย่าโมโคราชเป็นคืนแรกครับลูกหลานวอต้อ
ร้านขายตามคลองนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ
สิมานครนะครับก็รู้สึกซาบซึ้งก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับไปยัง
ก็มีร้านขายครับ ขายกับตลาดน้ำนะครับ
ข้าราชการหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วน
ร้านตักก้าตักก้า
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาทุกทุกภาคส่วน
แมงทอดเนาะ รวมแมลงทอดทั่วไทยครับก็ขายดีครับตักกาตักกาเลยครับพี่น้อง
ทุกทุกท่านทุกทุกคนที่ ร่วมด้วยช่วยกันที่ทำให้การเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีผู้หญิงโตโคราชได้ออกมาอย่างลงตัวครับ
นะครับ ด้านนู้นก็เป็นฝรั่งครับนะครับ ฝรั่งพม่าครับ นะครับด้านนี้เป็นฝรั่งครับ
วรก็กราบก่อนแสดงส่งแรงอธิษฐาน ท่านเจ้าภาพจัดการจงผ่านทุกสุขสวัสดิ์
ผัดหมี่ ผัดหมี่โอ้โห
ให้โชคดีมีบุญช่วยถูกหวยครับ
ก็เกลี้ยง ผัดหมี่ร้านนี้ก็ขายเกลี้ยงครับ
ร่ำรวยอาจเป็นเศรษฐี
ผัดหมี่โคราชนี่ขายดีจริงๆครับ
สุขขีเทิน
เกลี้ยงทุกร้านครับ
เราจะชมการไล่รำสวยๆสักหนึ่งชุดด้านหน้าเวทีจากลูกหลานวรก็สิมานครเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครับ
ร้านแคบหมู แคบหมูป้าเน่า
มาในชุด
มากินนี้ส้มตำยำแซ่บี
ทวารวด
โชคกุญชานนี่ครับพี่น้อง หนังเต็มครับนั่งกินข้าวนะครับ นี่ครับ ข้าวหลามป๊อกป๊อก
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจ๊น้อยครับ
ท่านผู้มีเกียรติหลายท่านไม่ทราบว่ามีลิเกเพราะว่าเปลี่ยนสถานที่ทำการแสดงนะครับ
เจ๊หมูน้อย นี่ครับ ตอนนี้โต๊ะนั่งเต็มครับไม่มีโต๊ะนั่งนะครับวันนี้
อาจจะรับตาไปนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากท่านผู้ชมได้ยินเสียงนี้แล้วก็คงจะเข้ามาชมมาเชียร์มาประดับเกียรติเจริญเจริญใจ ให้กับสุดยอดลิเกลูกทุ่งอมตะลิเกโลทองคำฟางเพชรระดับหนึ่งจากจังหวัดนครราชสีมา
ร้านข้าวปุ้นครับ
วันนี้เปิดงานครับ
โอเคนะครับทุกคนต่อไป
เฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารี
ต้องขอตัวนะครับ ขอตัวไปหากินข้าวนะครับ ตอนนี้หิวข้าวครับตอนนี้
โตโคราช
ตอนนี้อยากกินผัดหมี่โคราชนะครับ
ก็สิมานครชุดใหญ่สายที่หนึ่งครับ
โอเคนะครับ ถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญเธอมาเที่ยวงานนี้ครับมาเที่ยวงานย่าโมครับนี่ครับ ด้านนี้ก็มีนะครับแต่ไม่ขอพาไปนะครับ วันนี้คนเยอะจริงๆ โอ้โห โอเคนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย